ไอเรื่องเมื่อคืนบอกเลย เดือดจริง ผมเลาตาโร่ มาร์ติเนสเองนะทุกคน เกมที่อินเตอร์ไปเยือนนาโปลี โอ้โห บรรยากาศมันร้อนแรงตั้งแต่นาทีแรกเลย และทีประมาณ 61 อินเตอร์เพิ่งตีไข่แตกได้จากฮาคาน ผมก็เริ่มฮึกใช่ไหม แล้วดันมีจังหวะปะทะกันกลางสนาม พอหันไปอีกทีเห็นใครยืนอยู่ข้างสนามรู้ป่ะ คอนเต้ ใช่ครับ ลูกพี่เก่าผมนั่นแหละ ตอนนั้นอารมณ์มันพุ่งขึ้นสุดๆ ผมก็ชี้นิ้วไปหาเขาแล้วพูดแบบประชดไปว่า กลัวจนขี้แตกเลยเหรอวะ คอนเต้ไม่ยอมดิ ตะโกนกลับมาสวนเลย เสียงดังลั่นสนามแบบได้ยินกันทั้งแถวว่า หุบปากแล้วไปยิงประตูฮะไอ้สัส ผมนี่ถึงกับหัวเราะออกมาเลยนะ คือมันเดือดแต่ก็แบบ เฮ้ย นี่แหละคอนเต้ สไตล์เดิมไม่มีเปลี่ยน เราสองคนเคยทำงานด้วยกันตอนเขาคุมอินเตอร์ และตอนนั้นก็มีงอนกันบ้างแหละ เคยมีดราม่าเตะขวดน้ำใส่หน้าสตาฟด้วยจำได้ไหม สุดท้ายต้องให้เพื่อนๆในทีมอะแซวให้ไปชกมวยคืนดีกันอีก แต่เอาจริงนะ ผมเคารพเขาเสมอแหละ ถึงจะมีปะทะเดือดกันในสนาม แต่พอหมดเกมก็จบแค่ตรงนั้น ฟุตบอลมันก็แบบนี้แหละ มีเลือด มีไฟ แล้วก็มีเรื่องให้พูดถึงทุกสัปดาห์